เปิดโพสต์ก้องห้วยไร่ เขียนถึงต้องเตผู้กำกับสัปเหร่อแบบนี้ ชาวเน็ตเม้นสนั่น ตอนนี้เรียกว่าเป็นกระแสที่มาแรงสุดๆค่ะสำหรับภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อที่ได้ปลุกวงการภาพยนตร์ไทย ที่กอบโกยรายได้ทะลุ สามร้อย ล้านบาท ภายในไม่กี่วัน ซึ่งภาพยนตร์เรื่องนี้เป็นฝีมือการกำกับของต้องเตทิติศรีนวลซึ่งเป็นภาพยนตร์ที่ไม่จำเป็นต้องจ้างดาราระดับซูเปอร์สตาร์แถวหน้าของวงการแม้แต่คนเดียว อีกทั้งยังเป็นภาพยนตร์ที่เข้าใจบริบทวัฒนธรรมของคนอีสานด้วย ทางด้านชาวเน็ตจึงเอ่ยปากชื่นชมผลงานเรื่องนี้ของต้องเตกันอย่างมากมาย ซึ่งทางด้านผู้กำกับอย่างต้องเตทิติศรีนวลก็ได้ออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการเรื่องเล่าเช้านี้ โดยได้เผยว่าตอนแรกคิดว่าหนังนั้นจะขาดทุน แต่พอเริ่มฉายได้ สาม วันรายได้มา ห้าสิบ ล้านบาทงงมาก มีคำถามในใจว่ามันฟลุกหรือเปล่าทำไมคนมาดูหนังเรา เพราะคิดว่าหนังขาดทุน เพราะตอนหนังออกก็ยังจดไว้เลยว่าถ้าหนังเจ๊งจะยืมตังใครได้บ้าง เพื่อมาใช้หนี้นายทุนบ้าง เพราะต้องการช่วยนายทุนในส่วนที่เขาลงทุนให้ ถึงขั้นคิดว่าจะทักหาพี่ก้องห้วยไร่ เพื่อยืมเงินมาใช้หนี้ ล่าสุด หลังจากที่ภาพยนตร์สัปเหร่อกอบโกยรายได้กว่า สามร้อย ล้านบาท ทางด้านก้องห้วยไร่ก็ได้ออกมาโพสต์ข้อความถึงต้องเตทันที ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว โดยมีข้อความว่าผมก็แค่รักน้องที่มีบุญคุณต่อผม ผมเห็นสีหน้าเขาทำงานด้วยความเครียดและกดดัน เลยบอกน้องไปว่าทำเท่าที่ได้ เป็นในแบบที่เคยเป็น ถ้าหนังมันเจ๊ง เดี๋ยวเอาเงินพี่ไปจ่ายคืนเขา ผมเลยพยายามถามทีมผู้สร้างหนังว่าเรื่องนี้งบเท่าไหร่ ในใจผมคิดว่า หก ล้าน พอน้องบอกว่างบ สิบ ล้าน เลยหลงอุทานไป ฮ่าฮ่าฮ่า ไม่เจ๊งแล้วกูโล่งแล้ว